ก็กราบสวัสดีคนด้วยค่ะ นี่คือเกม เล่นเกมคือ เกมมาม่า เออผมก็เล่นไปหลายวันละ
เอาไม่ออก
นี่เกมไหมครับหลายวันละ นี่เกม นี่เกมเอามาอัพไปหลายวันแล้วนะ มันไม่ได้เกมเองมัน ให้พวกคนดู ว่ามันเล่น ผมก็
อืม
จะมาเล่น ถ้าใครอยากโหลดก็มาโหลดเลย
ต้อง
เกมอะไรนะ
ยังครับพูด
สิบสี่ชุด เปลี่ยนสีเลยสามวัน
นะครับ
สามวัน
สาม
ใครชื่อว่าหาเลย
มันมัน
ก็เล่นให้ดู
มันจะมีปัดนะ
เก็บแล้วเล่นคลาสสิกเนาะ มันก็ เนี่ยเดือนเนี้ยเดือนหกยัดเนี่ย มันจะไม่ปลดล็อก
บอกเลยเด้ออันนี้มันเรือเหาะยัดอ่ะ มันจะ ใช้การ์ดดีกว่า การ์ดตัวแขวน ดูด้วยตัวกระโดดไหม ไป
จะมาเล่นให้ดูเลย ถ้าใครอยากโหลดก็ โหลดอืมที่จะก็
แกโง่จริงๆรู้ว่าฉัน
ดูดี
ดีกว่า นี่สีชมพู ดูบอล
เรามาเล่นเกมให้ดูนะ
บอลไม่ได้เยอะแล้วไง
ใช้การ์ดไง ถ้ามีคนเติมการ์ดแล้วเราก็จะแขวน เนี่ยค่ะใช้ อืมใช้การ์ด
แฮกเกอร์นายอำเภอ ระวังนายอำเภอไว้ก่อน เพราะมันสามารถฆ่าเราได้ คุณค่า
L G เป็น G I G เฮ้ยเอ้ย แปลกๆนี่อ่ะ เก็บ
สีฟ้าปลาฉลามเป็นเมื่อกี้ดูในสมุดแล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้
อะไร ดูในสมุดอันไหนอืมดูในสมุดอันไหน นั่นอันไหนสมุดนั่นอันไหนสมุดแล้วคุณจะประชุมเพื่อ
เออ
เพื่อ
ไอ้ที่ผม
อะไรอ่ะ เวิร์ดใครกัน
เออแล้วคุณจะประชุมทำไมสีม่วง
มันไม่ได้แปลว่าเป็น มันหมายถึงว่ามันหมายถึงตัวละครบทบาท มันไม่ใช่ มันคือยกตัวอย่างตัวละคร อย่างเช่น
เออนี่ไงฟ้า
มันบอกว่าตัวกิ้งก่าเปลี่ยนสีอ่าอย่างเช่นตัวกิ้งก่าเปลี่ยนสี มันก็เขาใส่รูปเหมือนกับว่ากิ้งก่าไงเอ้ยจะพูดไงดีคือ มันเป็นตัวละคร คือมันเป็นบทบาทเขาเขียนไว้ให้แล้ว มันเป็นตรงไพ่เนี่ยไพ่มันเป็นลูกกลมๆเนี่ย
มันแน่งเนี่ย โง่ฟัน
มนๆเนี่ยแบบลูกงงๆอ่ะ มันจะมีตัวละครอยู่แต่ว่าเขาไม่ได้หมายถึงว่าใครเป็นเขาหมายถึงว่า
โกรธเพื่อ บ้าแล้วอะ
ไม่รู้ไม่รู้อะไรอ่ะ
กาเปสี
ยืนอยู่นิ่งๆไปตักข้าวมา
ว่าจริงๆไม่ไม่ มันเป็นปาก
สีม่วงทุกคนกดกดรีกด report ทำเพื่อ
กดเพื่อ ใครเขาก็งอน
อันนี้ไม่รู้อ่ะ เมื่อกี้กำลังจะทำ quest เลย
ไปกิฟนะ
กดหัวออกทีได้ไหมครับ
เอากดข้ามดิเขาจะไม่รู้
ข้ามแล้วกัน
เธอกิฟ
ไม่
แล้วประชุม
เล่นไม่เป็นสีสีม่วงกูกดไปตรงนั้นมันไม่ได้หมายถึงว่าใครเป็น
เพื่ออะไรประชุมเพื่อโม้ ที่อะไร
มันหมายถึงว่า
โหคุณโคตรโง่อะ
เอิมบอกบทบาทมันมีกิ้งก่าเปลี่ยนสี มีอะไรไม่รู้มี spy เราเป็นในอำเภอจะลองไปยิงสีอันนั้นไหม เราไปยิงสีม่วงไหม
เราเป็นวิศวกร
ยิงยิงยิงสีม่วงเลย
นี่สีม่วง
สีม่วงเป็นคนบ้า
เราอยาก
เออ
สีมั่ง
ถ้าเราตาย ถ้าเรายิงสีม่วงแล้วเราตายเนี่ย ไม่ต้อง report เราโอเค เพราะว่าเราสีม่วงไม่ได้เป็น
เออเออ
อ่ะถ้าเราตายไป ตอนที่เราอยู่ใกล้สีม่วงอ่ะ ตอนนั้นคือเราจะยิงสีม่วง แต่ถ้าเรา แต่ถ้าสีม่วงตายก็นั่นแหละ เราเราฆ่าถูกคนแล้วอ่ะ
โอเคนายจะคือผู้เสียสละ
ตายแน่
เพราะฉะนั้น
ยิงสีน้ำเงินนะ
ยิงสีม่วงดิ
ไม่ต้อง ม่วงนะถ้าสีม่วงตาย
สีชมพู
โอเคยิงสีม่วงนะอย่าลืมนะ
ไม่ต้อง หัวสีม่วง
กด
ใครจะโกง นี่สีที่หกนายอำเภอมันจะตายไปแล้ว เออนายอำเภอถ้ายิงผิดนายอำเภอก็ตายไม่เป็น เออ ไอ้มุ้ กูเชื่อมันไม่ได้เป็นแน่นอน เป็นเป็น เชื่อ ที่หลักเฉย ไอ้นี่ เฮ้ยเฮ้ยไอ้ตัวไอ้สีชมพูมันเป็น ชมพูมันคือนายอำเภอ ห้ามอยู่ใกล้มันเนี่ย มันจะฆ่าสีม่วง คำเควก็ สงสัย กระเฟส เฟสสักก่อน เฮ้ย
โอ้ฟัก ไม่ใช่สีม่วงก็เขียว ไม่ม่วงก็เขียวอ่ะ ผมว่าไม่ใช่สีม่วงก็สีเขียวนี่แหละ เอาสองคนนี้ชัวร์ๆก่อนแล้วกันโหวตสีเขียวก่อนแล้วกันสีเขียวก่อน
ไม่รู้ แต่นี้มีโจ๊ก เกอร์ด้วย เราไม่ควรที่จะโหวตใครมั่วมั่ว
ใช่ เรายังไม่มีหลักฐานเลย แล้วมันจะโหวตทำไมสีน้ำตาล ฮะ
ไม่รู้จะโหวตใคร แกที่เป็นแจ็ครีพอศพอะคนหนึ่งเขากำลังไปซ่อมออกซิเจนกันอยู่อะ
เออใช่
ผมเองพอเตอร์ครับผมขายครับ
ไอเขียวมันไม่ได้เป็น
เขียวยังไงเขียวก็โจ๊ก
ไอ
เขียวเป็นโจ๊กเขียวเป็นโจ๊กอย่าโหวตอย่าโหวตเขียวมันเป็นโจ๊ก
แล้วสีน้ำตาล ไปทำอะไรข้างศพ
ไม่ได้เป็น ผมกาไปทำ quest แล้วมันมีใครฆ่าไม่รู้ต่อหน้าต่อตาผมอ่ะ
เขียวมันเป็นโจ๊กอย่าโหวตอย่าโหวตไอ้เหี้ย
ผมว่าม่วงแล้ว ได้เป็นฮะ
ตายเป็นแน่
ผมเป็นโจ๊กเกอร์ครับ ผมเป็นโจ๊กไม่ผมไม่ได้เป็นโจ๊กผมเป็นนัก
เหี้ย
โอด เอ้ยไอแตงมันเกือบตายแล้ว แล้วกูต้องฆ่าคนร้ายสักคนหนึ่ง ครับ ครับแม่
คนผมว่าเสียง
ใครเป็นฆาตกร ครับผม กดหัวออกได้ไหมครับ นี่จบจบครับ กดหัวออกเร็วครับ เร็ว
โอ้ย
โหวตผมออก เห็นนะ ครับ
อ่าเออ ไอสีเขียว เป็นโจ๊กหรือเปล่านะฮะ
เราทำ quest ท่อ เราทำ quest ท่อที่เรามุดท่อ ไม่ใช่เรามุดท่อเราไม่ได้เป็นฆาตกรต่อหน้าใครเลยนะ แล้วเราไม่ไม่มุดท่อต่อหน้าคนอยู่แล้ว
สีน้ำเงินเป็นวิศว สีน้ำเงินเป็นวิศวกร
ต้องฆ่าใคร
หรือไม่กรประตู
ไม่ฆ่าใคร
ใช่สีน้ำเงินเป็นกรประตู ผมว่าสีฟ้าเป็น
ออกนะแป๊บ
แป๊บแจ๊ค มั่ว
ไหนมีแบบแจ็คที่ไหน
โหวตสีเขียวออกก่อนได้ไหมครับสีเขียวครับโหวตผมออกก่อนได้ไหมครับ
ไม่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 พี่โจ๊กเกอร์ไป
มา อย่าบดสีฟ้าครับทุกคน อย่าบดฟ้าอ่อน
เราโหวตเราเราเราคือลูกเรือแต่เรา ทำ quest
เป็น สีฟ้าเตอร์
เราทำ quest ท่อไม่ได้เป็นวิศวะอะไร เราทำ quest
โอ้โห
เก็บขยะในท่อ
ผม
เราทำ quest เก็บขยะในท่อ
น้ำเงิน ฆ่าไปละคนหนึ่งอ่ะ เพื่อนยืนนิ่งเลย อ๋อ เกมนี้จบ คือ เป็นไหนโอเค ฆ่าเลย โอ้โห
ฆ่าเลยละ
ไม่ไปเหรอ
อ๋อ